สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพบกับผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆแล้วกันนะครับผมนะ ข้อแตกต่างระหว่างรถ SUV กับ PPV นะครับผมนะ ซึ่งลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นคลิปหลาย ๆ คลิปเนาะที่แบบว่าเอ๊ะเจ็ดที่นั่งจะเป็น SUV SUV หมดเลยเหรอ แต่นะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแยกย่อยให้ และก็ประโยชน์สูงสุดของการใช้งานของรถแต่ละประเภทนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมนะว่า SUV กับ PPV แตกต่างกันยังไงนะครับผมเนาะรถอเนกประสงค์ SUV นะครับผมเริ่มก่อนนะครับผมอย่างแรกคืออะไรนะครับผมสำหรับรถอเนกประสงค์ประเภท SUV นั้นย่อมาจากคำว่า Sport Utility นะครับผมVehicle นะครับซึ่งถ้าให้แปลกันง่ายๆ ก็คือรถที่มีอรรถประโยชน์มากกว่ารถยนต์ทั่วไป แต่ยังคงความสวยงามนะครับผมเนาะความสปอร์ตหรือพื้นฐานในการแบบ รถยนต์นั่งทั่วไปนั่นเองนะครับผมอรรถประโยชน์ที่กล่าวมานั้นนะครับผมอาจจะเป็นความสมบุกสมบันที่สามารถลุยได้มากกว่ารถยนต์ทั่วไป หรือสามารถบรรทุกสัมภาระในการเดินทางได้มากขึ้น รวมไปถึงเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันนะครับผมซึ่งปัจจุบันกระแสของรถ SUV กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้เนาะ โดยหากจะพูดถึง SUV แล้วนะครับผมในบ้านเราคงเทียบกับรถ เช่น Honda CRV นะครับผมเนาะ MG GS อย่างนี้นะครับผมหรือ Mazda CX-5 นะครับผมนะหรือถ้าเป็น Nissan เนี่ยก็จะเป็น X-Trail Nissan X-Trail อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งบางค่ายอาจจะใช้คำจำกัดความให้ดูแตกต่าง และเสริมมูลค่าดังเช่นว่า Crossover หรือ SAV ซึ่งจริงๆแล้วก็คือมาจากพื้นฐานและวัตถุประสงค์เดียวกับ SUV นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับบทความของรถประเภท SUV นะครับผมนะพูดง่ายๆเลยแปลกันบ้านๆนะครับผมก็เป็นรถ อเนกประสงค์นะครับผมแต่ยังซึ่งคงความสวยงามและความสมบุกสมบันไว้นั่นเองนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูรถประเภท PPV กันนะว่ามันเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ประโยชน์ของมันใช้แบบไหนถึงจะ อรรถประโยชน์ได้สูงที่สุดนะครับผมนะไปดูกันนะครับ ต่อมานะครับผมมาดูรถที่เกี่ยวกับรถPPV นะครับผมหรือ 7 ที่นั่งที่ลูกค้าเอาไปรวมถึง SUV กันหลาย ๆ แบบนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะมาแยกกันให้ดูนะครับผมว่าข้อแตกต่างและแบรนด์ไหนบ้างยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับผมเนาะ อย่างแรกเลยนะครับผมนะสำหรับรถอเนกประสงค์ประเภท PPV นั้นย่อมาจากคำว่า Pick Up Passenger Vehicle นะครับผมสำหรับประเภทนี้ที่มีพื้นฐานมาจากรถกระบะ หรือรถที่ถูกพัฒนามาเป็นอเนกประสงค์โดยใช้พื้นฐานจากรถกระบะนั่นเอง ซึ่งถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านให้เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือกระบะดัดแปลง เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ โดยส่วนใหญ่จะออกมาแบบสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่ง โดยที่รูปลักษณ์หรือพื้นฐานเดิมนั้น จะพัฒนามาจากรถกระบะ แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในของระบบช่วงล่างที่ให้ความนุ่มนวลมากกว่ารถกระบะ เช่น พื้นฐานระบบช่วงล่างด้านหลังของรถกระบะที่เป็นแหนบ เมื่อพัฒนามาเป็น PPV จะให้ระบบช่วงล่างแบบ คอยสปริง โดยหากจะพูดถึง PPV ในบ้านเราก็คงเทียบกับ รุ่นอะไรอ่ะ Isuzu Mu X นะครับผมนะ ถ้าเป็น Toyota ก็เป็น Fortuner นะครับผม หรือถ้าเป็น Mitsubishi ก็จะเป็นPajero ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ซึ่งจุดประสงค์หลักของรถประเภทนี้ก็คือเพิ่มความสะดวกสบายและสามารถลุยไปในเส้นทางที่สมบุกสมบันเฉกเช่นรถกระบะนั่นเองนะครับผมเนาะประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถ SUV กับ PPV นะครับผมนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เหมือนกันนะครับผมนะ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างแล้วกันนะครับผมว่ารถ SUV กับ PPV นะว่าเป็นยังไงรุ่นไหนบ้างอะไรน่าใช้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะก็เดี๋ยวพบกับคลิปใหม่นะครับผมที่ให้ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะก็วันนี้เหมือนเดิมครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ